ความสุขของผมก็คือครอบครัว เหมือนกับว่าตอนเป็นเด็กเนี่ยเราอาจจะไม่ได้อยู่ครอบครัวด้วยนะ เพราะว่าตอนเป็นเด็กเนี่ยผมเองก็จะอยู่วัด คือ ปู่ผมเนี่ยบวชเป็นพระอยู่วัด แล้วทางปู่เนี่ยก็ไม่มีลูกศิษย์ ก็อยากจะได้ลูกศิษย์คือทางพ่อแม่ผมเนี่ยมีลูกทั้ง4คนใช่ไหมบอกเอ้ยขอสักคนไปเป็นลูกศิษย์หน่อยที่เขาก็ไปอยู่เป็นลูกศิษย์เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ ตอนนั้นเป็นเด็กใช่ไหมตอนนั้นที่แยกกันอยู่เพราะว่าผมเองอ่ะเรียนหนังสืออยู่ที่บ้านหนึ่งพ่อแม่ผมย้ายไปอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งผมก็อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งผมก็จะอยู่วัดมาตลอดคือ ปู่ผมเนี่ยบวชเป็นพระอยู่วัดแล้วทางปู่เนี่ยก็ไม่มีลูกศิษย์ก็อยากจะได้ลูกศิษย์คือทางพ่อแม่ผมเนี่ยมีลูกทั้ง4คนใช่ไหม บอกเอ้ยขอสักคนไปเป็นลูกศิษย์หน่อยที่พอดีเราวัยนั้นกำลังได้ด้วยไงวัยที่กำลังโตแล้วเขาก็ไปอยู่เป็นลูกศิษย์เป็นลูกศิษย์หลวงปู่เวลาปิดเทอมทีก็ไปบางทีก็หลวงปู่ก็พาไปเที่ยวไปเยี่ยมบ้างไปอะไรเงี้ยก็ไปเยี่ยมวันสองวันก็กลับมาแล้วจบป.6 แล้วเนี่ยพอดีเรามาบวชเป็นสามเณรไงบวชเป็นเณรพระรูร้อนเนี่ยอาจารย์สุบิน แกพาไปบวชที่นั่นแกอยู่ที่วัดโพเนี่ยแกก็เห็นเราเรียนดีตอนนั้นผมเป็นเด็กค่อนข้างเรียนใช้ได้อยู่เขาก็เอามาอยู่ที่วัดโพด้วยทีนี้มันเหมือนมันเป็นโอกาสไงเราก็ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่เราแล้วใช่ไหมมันก็แยกกันอยู่แล้วไงเราก็เรียนอยู่ที่นี่เลยก็สรุปแล้วก็คือเราไม่ค่อยได้อยู่กับพ่อแม่ <laughs> ก็ไม่ได้อยู่กับครอบครัวเท่าไหร่ คือตอนที่มาอยู่วัดโพเนี่ยเราก็ต้องเรียนทางธรรมก่อนว่าที่วัดโพเนี่ยผมอยู่น16วัดโพเป็นกุฏิของหลวงเตี่ยตอนนั้นเป็นพระเทพโสพลเตี่ยแกอยู่ที่นั่นแล้วก็มีกฎว่าคนที่จะเรียนทางโลกได้เนี่ยเราต้องเรียนนักธรรมเรียนทางพระให้เรียบร้อยก่อนคือนักธรรมเอกก่อนแล้วก็ให้ได้ไปเรียน3ก่อนเราก็พยายามเรียนจบแล้วถึงจะไปเรียนทางโลกได้นะก็เป็นกฎอยู่เราก็ตั้งใจเรียนอยู่ตรงนั้นพอเรียนจบตรงนี้แล้วก็ใครจะไปต่อทางโลกบ้างอะไรนี้ก็ได้แล้วแต่ว่าทางกุฏิเนี่ยทางกุฏิที่น16วัดโพเนี่ยมีกฎว่าเราต้องเรียนทางธรรมก่อนนะถ้าเกิดเด็กๆเนี่ยหรือว่าตำเนรหรือว่าอะไรพระเนี่ยเรียนทางธรรมไปแล้วเนี่ยเขาได้ซึมซับเอาพวกธรรมะพวกนี้ไปใช้ได้ใช่ไหมถึงแม้ว่าจะลาสิกขาไปแล้วเนี่ยก็ไปใช้ในครอบครัวไปใช้ในชีวิตคฤหัสถ์ได้ความสุขของผมก็คือครอบครัวหลักๆของผมเลยก็คือครอบครัวความรู้สึกอยากจะทำแบบนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยจะให้ครอบครัวให้เวลากับครอบครัวมากสุดปีทั้งปีผมเหมือนไม่ได้ไปไหนคือนอนด้วยกันตลอดนอนลูกกับเมียนอนตลอดไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปนอนไม่ได้แยกนอนอะไรก็จะอยู่ด้วยกันตลอด เพราะว่าการชกมวยอาชีพชกมวยเนี่ยเป็นสั้นมากไม่เหมือนกีฬาอื่นกอล์ฟเนี่ยเขาเล่นได้ตลอดเลย80ยังเล่นได้อยู่เลยแต่ว่านักมวยนี่เป็นช่วงสั้นๆเองเพราะฉะนั้นช่วงที่เราจะทำเงินที่เราจะเก็บเงินได้เนี่ยพยายามเก็บหอมรอมริบไว้เพราะว่าหลังจากเราเลิกชกแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงมันมีรายจ่ายเยอะผมบอกได้เลยบอกน้องๆได้เลยว่ายิ่งมีครอบครัวเนี่ยมันต้องจ่ายเยอะยิ่งมีลูกเราต้องส่งลูกให้เรียนให้ดีที่สุดนักมวยนั้นจะคิดว่าเฮ้ยอย่างเราเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะเรียนหนังสือสูงๆเพราะหนึ่งคือพ่อแม่ก็อาจจะไม่มีตังค์ไม่มีเงินอันนี้เราไม่ได้โทษพ่อแม่เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสที่จะส่งลูกส่งอะไรเนี่ยเราก็ต้องส่งให้เขาเรียนให้ดีที่สุด ทุกอย่างผมให้เขาคิดเองนะทุกอย่างผมให้เขาเลือกเองจะเรียนอะไรจะเป็นอะไรจะทำอะไรเราโอเคส่งเสริมเขาเต็มที่แต่ว่าเราไม่ได้บงการเขาเพียงแต่ว่าเราจะชี้แนะว่าเอ้ยถ้าเป็นอย่างนี้ก็ดีนะเหมาะกับเรานะอะไรเงี้ยเอาไหมไม่เอาก็แล้วแต่ก็แล้วก็จะแนะนำเขาเองน้องกว่าให้เขาเลือกทางเองเขาแต่ด้านอย่างคือลูกสาวผมเนี่ยคือเขาไม่บอกใครนะว่าพ่อเขาเป็นนักมวยนะเป็นใครนะอะไรเงี้ยตั้งแต่ป.1 ยันป.6 อะไรแต่จนมหาลัยเนี่ยยังไม่มีใครรู้เลยว่าพ่อเขาเป็นนักมวยเป็นอะไรเงี้ย